สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินอาหารเช้าค่ะ หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็จะพากันกลับมาที่ห้องแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางไปที่สนามบินแล้วค่ะทุกคนค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราจะเดินทางกลับสวีเดนนั่นเองค่ะ เนาะ10 วัน 10 วันเร็วจังเลยทุกคน ยังไม่อยากกลับเท่าไหร่เลยนะ นี่พี่ลีโอติตหาร พันคอกะ ว้าว ได้เวลาออกเดินทางกันอีกแล้วค่ะ เราจะเดินทางไปที่สนามบินนะคะ รอคุณพ่อ เดินทางด้วยลิฟต์ลงมากับกระเป๋านะคะทุกคนคะ เพราะว่ากระเป๋าเราเยอะ ส่วนลิฟต์เขาก็ประมาณนี้ค่ะ เก่าๆค่ะ เก่านะตรงนี้แต่ว่าห้องเขาโอเคค่ะ เนี่ย ประมาณนี้เลยข้างในเข้ามาค่ะอลิเซียแว้นตะปะปะปะรอป๊าป๊าก่อน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับครอบครัวเราคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายกรุงโรมแล้วจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะเดินทางกลับสต็อกโฮล์มกันแล้วนะ อันนี้เราแค่มายืนรอแท็กซี่ค่ะ เราพากันเดินออกมาไกลพอสมควรนะคะ เพื่อที่จะมายืนรอแท็กซี่ตรงนี้ค่ะ น่าจะเพราะว่าตรงที่เราอยู่ตรงนั้นมันจอดรถลำบากค่ะทุกคนเขาก็เลยนัดกันให้มาตรงนี้เนาะพวกเราก็ยืนรอสักพักหนึ่งแท็กซี่ก็มาค่ะ เราก็จะพากันนั่งรถไปที่สนามบินกันค่ะ และแล้วทริปเที่ยวกรุงโรมของครอบครัวเราก็จบสิ้นลงสักทีนะคะ FC อาจจะคิดว่านานจังนะคะ เพราะว่าสาถ่ายคลิปทุกวันเลยเราอยู่ที่กรุงโรมประมาณ 10 คืนนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกทุกวันเลย สาก็ถ่ายคลิปทุกวันเลยเช่นกันค่ะทุกคน จริงๆ สาแล้วก็ครอบครัวกลับมาที่สวีเดนได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะ แต่ด้วยความที่ว่าสาถ่ายคลิปทุกวันเลย มันก็เลยทำให้คลิปของสาตัดต่อไม่เสร็จสักทีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายส่งท้ายจริงๆแล้วค่ะ ก็ด้วยความที่ทุกๆที่ที่สาแล้วก็ครอบครัวไปก็มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้น สาก็อยากจะเก็บบรรยากาศเวลาที่เรามาเที่ยวให้ FC ได้ชมกัน แล้วก็ตัวสาเองด้วยเช่นกันค่ะทุกคน คุณแม่ของคุณสามีของสาเขาก็ติดตามชีวิตครอบครัวเราด้วยเช่นกันนะ เขาก็ดูอยู่ที่บ้านค่ะ เขาก็จะเวลาที่เขาคุยกัน เขาก็จะบอกว่าฉันดู EP นี้ EP นี้ไปแล้วนะ สวยมากๆเลยนู่นนี่นั่นค่ะ เขาก็ชอบนะ สาก็ได้แบบว่าถ่ายทอดให้ FC ที่อยู่ทางเมืองไทยได้ชมด้วย ก็รู้สึกดีค่ะ จริงๆอ่ะมันสวยมากจริงๆนะที่กรุงโรม ถ้าใครมีโอกาสต้องมาค่ะ ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะทุกคน ส่วนครอบครัวเราก็บอกเลยค่ะว่ามีความสุขมากๆค่ะที่ได้มาที่นี่ เด็กๆก็มีความสุข พวกเราก็มีความสุขค่ะ กลับไปสวีเดนคุณพ่อก็ต้องไปทำงานค่ะ เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนนะ แต่ว่าเราก็มีวางแผนไว้บ้างแล้วว่าช่วงที่ลูกๆปิดเทอมยาวพวกเราจะไปเที่ยวกันอีกค่ะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะ ตอนนี้เราก็เลือกมา 2-3 ประเทศค่ะ คุณพ่ออยากกลับมาอิตาลีอีกนะ แต่ว่าอาจจะไปแถวมิลานอะไรอย่างเงี้ย ไปที่อื่นค่ะ ที่ที่เรายังไม่เคยไป แต่สาไม่เห็นด้วยค่ะ สาอยากไปที่อื่นบ้าง ไม่อยากมาอิตาลีแล้ว อิตาลีเป็นประเทศหนึ่งที่พวกเรามาเที่ยวบ่อยมากๆค่ะทุกคน ตั้งแต่สายังไม่มีลูกนะ ตอนนั้นก็มากับคุณสามีก็จะเป็นกรุงโรม เสร็จแล้วก็จะเป็นเมืองเวนิส อันตรงนั้นก็เคยไปมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นตอนที่พวกเรามีลูกก็คือปี 2023 เราก็มาที่อิตาลีค่ะ เราไปเที่ยวเมืองฟลอเรนซ์ เราไปที่แถวแถวหอเอนพิซซ่าอะไรตรงนั้นนะทุกคน คุณสามีก็เช่ารถด้วยเช่นกันนะ ถ้าใครเคยดูคลิปตอนที่สาไปเที่ยวอิตาลีนะ หรือว่าถ้าใครยังไม่เคยดูก็ย้อนไปดูได้นะ คลิปเที่ยวอิตาลีของพวกเราค่ะ เด็กๆมาอิตาลีครั้งแรกนะตอนนั้น เราก็ไปกันหลายเมืองมากๆค่ะ นั่นแหละค่ะ เหตุผลหลักที่สาอยากจะพักเที่ยวอิตาลีบ้าง อยากไปฝรั่งเศสอีกค่ะ ที่ปารีสเรายังไม่เคยไปค่ะ สาอยากจะไปสักครั้งหนึ่งเนาะ ก็มีคนเคยบอกว่าตรงนั้นน่ะ ปารีสน่ากลัวอันตราย มีคนฉกกระโปรงฉกกระเป๋าเยอะแยะมากมาย แต่เราก็ยังไม่เคยไปไง เราก็อยากไปค่ะ คนที่เขาเคยไปแล้วเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าเขาเคยไปแล้วไง แต่เรายังไม่เคยไป เราก็อยากไปสัมผัสบ้างค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าจะลงเอยด้วยประเทศไหน แต่ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนคุณสามีของสาก็จะมีงานเยอะมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอางานด้วยค่ะ เที่ยวได้ค่ะ แต่ว่าใกล้ๆประเทศสวีเดนเท่านั้นค่ะ ส่วนถ้าเมืองไทยจะได้กลับอะไรยังไงก็จะเป็นปลายปลายปีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ confirm นะคะว่าจะไปจริงหรือเปล่าค่ะ แค่คุยกันว่าอยากไปค่ะ ก็รอดูว่าเราจะมีเงินไหม ถ้าเรามีเงินเราก็จะได้ไปนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เที่ยวแถวๆนี้เอาค่ะ เพราะว่าแถวๆนี้ยังไงก็ถูกกว่าอยู่แล้วค่ะ การไปเที่ยวเมืองไทยแล้วเรามี 5 ชีวิตทุกคนมันต้องใช้เงินเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็รอดูค่ะ ถ้าอย่างที่สาบอกนั่นแหละ ถ้ามีเงินก็ได้ไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปค่ะ ทนได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเคยทนมาแล้ว 7 ปีเนาะ ตอนนี้ก็แค่ปีครึ่งเองที่เราไม่ได้ไปเมืองไทยค่ะ ก็ถ้าสิ้นปีนี้ก็จะเป็น 2 ปีเนาะที่เราไม่ได้ไปเมืองไทยค่ะ เพราะฉะนั้นสบายมากค่ะ ทนได้อยู่แล้วค่ะ ก็มารอลุ้นไปกับครอบครัวเรานะคะ ว่าเราจะได้ไปเที่ยวประเทศไหนกันอีกบ้างค่ะ ก็หวังว่าธุรกิจของคุณสามีจะเป็นไปได้ในทางที่ดีเนาะ พวกเราก็จะได้ไปเที่ยวกันบ่อยๆค่ะ และตอนนี้พวกเราก็เดินกันเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายค่ะ คล้ายๆประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะทุกคน ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าร้านขนมร้านนี้ก็ทำให้เด็กๆต้องหยุดเข้าไปดูนะคะ เพราะว่ามันมีตัวการ์ตูนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะ เข้ามาตรงนี้เราก็ซื้อขนมไปให้เด็กๆกินบนเครื่องบินด้วยนะ ก็ได้กันไปแค่คนละถุงค่ะ เพราะว่าแพงเหลือเกินค่ะทุกคน แล้วเขาก็ขายแบบเป็นถุงใหญ่ๆเนาะ มันก็เลยแพงค่ะ พักกินอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องค่ะ ว้าว
Jo. Jag ska måla. Mm. Okej, jag kommer.
เลเซีย เดินหาที่นั่งกันนะคะ ที่นั่งไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ค่ะ
Jag
ซิตาดาลู
Han är inte farlig, bara man är dålig. Men man kan nog, men man kan nog ännu han är så.
บราโว ได้เวลาไปหาเครื่องบินแล้วค่ะ นั่งรอเครื่องกันก่อนนะคะ ได้เวลาไปขึ้นเครื่องบินกันแล้วค่ะ กลับบ้านกัน
Jag ska måla. Jag ska se. 8, 29, 20, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
ไปค่ะ ได้กระเป๋าแล้ว กลับบ้านกัน พี่เจ๊ย ก็เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วก็คงจะจบทริปเที่ยวอิตาลีของเราจริงๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงอาลันดาประเทศสวีเดนแล้วนะคะ พวกเราก็มายืนรอรถแท็กซี่อยู่ข้างนอกกันค่ะ ก็จะเป็นแท็กซี่คันเดิมที่ไปรับเราตอนนั้นแหละค่ะ เขาก็จะไปส่งเราเนาะ คุณพ่อเป็นเจ้าของบริษัทลิมูซีนก็จริงนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราเดินทางไปสนามบินหรือว่าอะไรอย่างนี้ พวกเราก็มักจะใช้บริการแท็กซี่ค่ะ แท็กซี่จะราคาไม่สูงเหมือนลิมูซีนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้บริการแท็กซี่เหมือนเช่นกับหลายๆคนเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วคลิปวิดีโอในวันนี้ของครอบครัวเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ตามพวกเราไปทุกที่เลยค่ะ ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปก็จะอยู่ที่สวีเดนกันแล้วค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ